เดี๋ยวนะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ 13 เมษายนนะครับเป็น <coughs> วัน นะครับปีใหม่ไทยนะครับที่ทุกคนอาจจะเดินทางกันไปทั่วทุกสารทิศตามต่างจังหวัด ไปบ้านเกิดเมืองนอนไป กราบ พ่อแม่ไปรดน้ำดำหัว นะครับไปขอพรแล้วก็ไปทำบุญให้กับบรรพชนหรือบรรพบุรุษที่ได้เสียชีวิตไปก็ไปทำบุญให้กับ ญาติพี่น้องนะครับบรรพบุรุษของเรานะครับก็ท่านใดที่ ไม่ได้ไปอยู่ในบริเวณกรุงเทพก็ นะครับทำบุญในเขตบริเวณ ตามวัดต่างๆเขตกรุงเทพก็มีมากมายสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางนะครับ ไม่มีโอกาสไปต่างจังหวัด ก็เข้ามาชมคลิปของเรานะครับในเรื่องของพระสมเด็จแนวทางการศึกษา นะครับเราได้มาพบกันวันนี้นะครับในช่วงปีใหม่ไทยวันที่ 13 พอดีนะครับ <coughs> วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องสมเด็จวัดระฆัง นะที่ทุกคนกำลังเรียนรู้ศึกษานะครับเป็นแนวทางของการแสวงหาพระที่อยากจะมีไว้ครอบครองที่จะทำเป็นแนวทางธุรกิจก็ดีนะครับแนวทางสะสมไว้ก็ดีนะครับก็อยากจะมาพูดคุยชี้แนะแนวทางให้กับท่านผู้ชมหรือท่านสมาชิก FC ทุกคนที่ได้ ติดตามนะครับ <coughs> ในเรื่องของการพูดคุยเสวนาหรือแนะแนวทางสมเด็จให้ทุกคนได้เรียนรู้นะพอเป็นแนวทางการศึกษานะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องนะพระสมเด็จวัดระฆังนะครับได้นำรูปนะ แม่พิมพ์พระสมเด็จให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นแนวทางความรู้สำหรับท่านที่กำลังเรียนรู้อยู่นะครับทุกอย่างเราก็ต้องอาศัย นะการเรียนรู้เป็นแนวทางที่จะนำพาให้เรานั้นได้เข้าใจในเรื่องของ <coughs> พิมพ์พระสมเด็จบางท่านก็ได้ไปศึกษาหลายข้อมูลมานะครับก็ยังไม่พบจุดสำคัญจุดที่จะ ให้เรานั้นได้เข้าใจจริงๆนะครับบางท่านก็ไปเรียนมาผิดทางนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าจะเอาจุดไหนเป็นแม่แบบแนวทางการศึกษา <coughs> ก็หลงทางไปนะครับเพราะยุคนี้เป็นยุคที่คนกำลังนะครับเรียนรู้ศึกษานะครับก็ได้เห็นนะครับใน กลุ่มของสมาคมต่างๆชมรมต่างๆนะครับได้พูดคุยได้ นำมาให้ท่านได้ชมกันนะครับบางทีก็ <coughs> อาจจะไม่ค่อยถูกแนวเท่าไหร่ขออภัยนะครับ บางทีจึงหาที่จะสรุปความรู้จริงๆนั้นยากเพราะฉะนั้นต้องอาศัยการดูแม่พิมพ์แม่แบบนะครับเพราะฉะนั้นการจะเรียนรู้พระสมเด็จ ต้องดูพิมพ์ที่ถูกต้องแนวทางที่ถูกต้องด้วยนะครับถึงจะไม่ผิดทางนะครับเมื่อเราได้ศึกษาแนวทางที่ถูกต้องแล้วไม่หลงทางก็สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของพระสมเด็จ ตามที่เราต้องการจะเรียนรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึง นะครับมีโอกาสมาชี้แนะแนวทางพระสมเด็จให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ตามชมใน YouTube อยู่นะครับ <coughs> ได้ รู้ได้เข้าใจเป็นแนวทางเป็น ส่วนประกอบ ไปบ้างนะครับเป็นแนวทางบ้างให้เพื่อนสมาชิกได้ชมสำหรับองค์นี้นะครับ ก็เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแม่พิมพ์บล็อกนิยมนะครับแม่พิมพ์นิยมแม่แบบแล้วก็เนื้อมวลสาร นะครับพิมพ์ที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ที่3นะครับแบบแนวทางการศึกษา เป็นสมเด็จในยุคของหลวงวิจารณ์แกะพิมพ์นะครับเส้นซุ้มขึ้นมาเป็นธรรมชาตินะครับแม่บล็อกอันนี้ก็เป็น การ นะครับในการแกะพิมพ์ซุ้มหวายนะครับได้ส่วนนะครับโค้งขึ้นออกมานะครับลึกไปหาตื้นนะครับอันนี้นะครับตรงด้านนี้ก็ตื้นมาหาลึกก็เคยแนะนำท่าน ผู้ชมหลายๆท่านอยู่ว่าการเรียนรู้พระสมเด็จมันก็จะมีมิตินะครับเป็นหลักจุดสังเกตนะครับที่จะมองเห็นนะแม่พิมพ์แม่บล็อกนั้นได้ชัดเจนนะครับ สำหรับองค์นี้แกะแม่พิมพ์นะครับจะมีการตัดนะครับกรอบเส้นบังคับพิมพ์ได้ส่วนบอดีนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายขององค์พระก็จะเป็นการตัด นะครับก่อนถึงข้อศอกขององค์พระเนี่ย ก็จะได้ส่วนพอดีนะครับแล้วตรงแขนซ้าย ก็จะยกขึ้นมาหน่อยๆนะครับก่อนที่จะมาช่วงรับกันนะครับตรงนี้ ตรงด้านบนจะเป็นเกตแหลมสะบัดขึ้นทะลุซุ้มขึ้นไปครับเป็นแม่แบบนิยมที่ถูกพิมพ์นะครับยุคในช่างหลวงวิจารณ์ <coughs> ได้ถือเอาเป็นแม่แบบบางสุโขทัย ครับให้กับ แม่พิมพ์นี้นะครับเรามีเส้นนะครับก็เรียกว่าเส้นแม่พิมพ์เส้นอาสระใต้ฐานนะครับจะเห็นเป็นลางๆนะครับไม่ชัดมากนะครับเป็นพุทธศิลป์แนวเชิงช่างแกะนะครับให้มีความ สวยงามมีเสน่ห์นะครับตรงนี้ก็เป็นแม่แบบสำคัญ นะครับบล็อก A เลยนะครับแล้วก็ ฐานด้านล่างสุดก็จะชิดชิดซุ้ม นะครับด้านหลังก็จะห่างหน่อย <coughs> ก็จะห่างได้เห็นชัดเจน นะครับ ตรงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเป็นแบบอย่างแม่พิมพ์นะครับบล็อกนี้ก็เรียกว่าเป็นบล็อกที่นิยมนะในยุคช่างหลวงวิจารณ์หัวหน้าช่างที่ได้แกะพิมพ์เป็นตัวอย่างให้กับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับเป็นบล็อกนิยมที่ท่านได้ ชมว่าพระสมเด็จวัดระฆังยุคหลวงวิจารณ์เป็นยุคแม่พิมพ์ที่สวยงามมี ความสวยเป็นจุดเด่นนะครับมีเสน่ห์นะครับต่อไปจะมีคนแสวงหาอยากได้บูชามีคุณค่ามากมาย <coughs> นะครับเป็นที่เล่าขาน นะครับ ก่อนจะถึงข้อศอกนะครับการตัดก็ จะลงก่อนข้อศอกตรงด้านข้อ ตรงระหว่างข้อศอกลงมาตรงแขนตรงมือนะครับก็จะกระดกขึ้นมาให้เห็นเป็นพุทธศิลป์แนวความอ่อนช้อยนะครับของยุคหลวงวิจารณ์ อันนี้ให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในแนวการแกะแม่พิมพ์นะครับเป็นของ เชิงช่างหลวงวิจารณ์ได้แกะเพื่อให้ดูแล้วมีเสน่ห์สวยงามขึ้นเพราะหลวงวิจารณ์นี้ก็จะเป็น ช่างที่มีพุทธศิลป์ในแนว ในการสร้างสรรค์นะครับให้พิมพ์พระนี้ออกมามีเสน่ห์นะครับแล้วเส้นของ เส้นซุ้มนี้ก็จะมีนะครับเป็นเส้นไล่ลงมานะครับเหมือนกับเป็นเส้นซ้อน ก็เรียกว่าเส้นแม่พิมพ์ในการแกะนะครับแล้วก็จะเหมือนกับหดตัวลงไปในการ ยุบตัวของมวลสารแม่พิมพ์นะครับเป็นธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้นพระร้อยกว่าปีก็จะต้องมีการยุบย่นนะครับการเซตตัวม้วนเป็นเส้นขนมจีนให้ท่านได้เห็นนะครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ก็เป็นตัวอย่างแนวทางองค์หนึ่งนะครับที่ชี้จุดให้เพื่อนสมาชิกได้ชม กันเป็นตัวอย่างแล้วก็ได้เห็นแนวทางการแสวงหาพิมพ์พระเนื้อพระแบบนี้นะครับน้อยนักที่จะได้พบเจอเพราะว่าพระสมเด็จนี้เป็นพระที่ ท่านใดถ้าได้ศึกษาเรียนรู้แล้วครับจะทำให้เข้าใจแล้วก็ทำให้ไม่เบื่อในการที่จะ ได้ส่องได้มองพิมพ์เนื้อนะครับไม่เบื่อเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนแสวงหาเพราะว่า ในกลุ่มของสมาคมทั่วไปนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้ท่านได้ เรียนรู้เหมือนกันแต่บางทีถ้าเรียนรู้ไม่ถูกทางนะครับก็หลงนะครับบางสมาคมบางกลุ่มนะครับไม่ได้สอนมาชี้แนะให้กับเพื่อนสมาชิกบางท่านมีก็แบบ <coughs> ต้องเอามาส่งถ้ากรรมการไม่เก่งไม่รู้นะครับก็ดูกันแบบเกรงใจ ดูกันแบบให้ผ่านไปทีไม่สามารถชี้จุดเป็นจุดตายนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นได้ตรงนั้นเขาก็ไม่ได้บอกความรู้อธิบายให้เราเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องพระสมเด็จก็ต้องค่อยๆเรียนแนวทางการศึกษาที่ถูกต้อง วันนี้ผมจึงได้มีโอกาส ยามว่างแล้วก็เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับได้มาชี้แนะให้เพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการ ดูพิมพ์พระสมเด็จนะครับในสมัยยุคที่นิยมก็คือยุคหลวงวิจารณ์และก็ช่างสิบหมู่นะครับก็มีทั้งหลวงศิษย์นะครับเป็นยุคต้น หลวงศิษย์นี่ก็จะเป็นยุคต้นเช่นกันปี 2407 นะครับช่างหลวงศิษย์ก็ยังแกะแม่พิมพ์อยู่แต่สำหรับบล็อกที่ต่อจากหลวงศิษย์มาก็เป็นของหลวงวิจารณ์แกะแม่พิมพ์มีเส้น ชายสังคาตรงนี้ก็ ชายสังฆาติเห็นเป็นเส้นๆลายๆบางๆนะครับอันนี้เป็นพุทธศิลป์อีกแบบหนึ่งนะครับในการแกะแม่พิมพ์แล้วก็มีใจจีวรไหลลงมานะครับเหมือนกับเป็นธรรมชาติของ ชายจีวรให้เห็นเลยนะครับแล้วก็มีเส้นไหลลงมาเป็นธรรมชาติอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่อยู่ในจุดนิยมจริงๆนะครับ เป็นจุดนิยม เพราะฉะนั้น จึงชี้แนะให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกัน นะครับ เป็นแนวทางการศึกษาสำหรับองค์นี้นะครับท่านใดที่อยากจะเรียนรู้นะครับก็อย่าลืม <coughs> กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยในคลิปนี้นะครับเพราะว่า กระผมภาคินบารมีสมเด็จได้มีโอกาสมาชี้แนะนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกัน <coughs> แล้วก็สำหรับองค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับ <coughs> ก็คือเป็นแม่แบบของช่างหลวงสิทธิการ <coughs> นะครับช่างหลวงสิทธินี้จะเป็นองค์ล่ำหน่อยนะครับเป็นองค์ล่ำหน่อยอกกระบอกนะครับแม่พิมพ์นี้ได้ส่วนการตัดแกะแม่พิมพ์ได้สวยเส้นบังคับพิมพ์นะครับดูแล้วมีเสน่ห์นะครับเป็นธรรมชาติเลยตรงขอบแม่พิมพ์ นะครับสมเด็จองค์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะ ในพิมพ์นิยมมาตรฐานเป็นแม่แบบ3เช่นเดียวกันดูมีความเด่นนะครับดูแล้วมีความ เด่นอวบอิ่มนะทั้งรูปองค์พระแล้วก็ทั้งหน้าพระพักตร์ก็นะครับเป็นรูปเหลี่ยมมนเหมือนกับผลมะตูมนะครับ ใต้ฐานก็จะชิดทางด้านซุ้มหน้าเหมือนกันนะครับมีความลึกคม นะครับองค์นี้กดความลึกคมแล้วทำให้พระมีมิตินะครับสมเด็จองค์ที่มีมิตินะครับมีเสน่ห์ ในความคมพิมพ์ ขนาดก็ได้ ล่ำพอดีนะครับเพราะฉะนั้นจึงให้เพื่อนสมาชิกได้ชมเป็นแนวทางการศึกษากันไปนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันปีใหม่ มอบให้ท่านได้มาเรียนรู้ดูแม่แบบพิมพ์พระสมเด็จนะครับเป็นแนวทางการศึกษาแชร์กดไลค์ให้กับคลิปนี้นะผมบารมีสมเด็จก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน <coughs> ที่เข้ามาชมคลิปนี้กันขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในเทศกาลปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับท่าน